ออกแล้วค่ะเอกสาร อันนี้นะคะ เอกสารอันนี้ก็คือว่า เราจะเอาไปติดนะคะที่สวนนะคะ ติดที่สวนของสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ ทำส้มโอเกรดพีเมียมร่วมกับสวนอาดัมเอวา พิจิตรนะคะ เราจะทำอย่างเงี้ยไปติด แล้วแต่ละต้นเนี่ยที่เอาเข้าจำนวนต้นเข้าโครงการเราเนี่ย เราจะติดโบนะคะ ผูกโบไว้เลย ว่าต้นไหนที่เป็นของที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ป้องกันก็คือป้องกันยังไงนะคะ ป้องกันการที่ สวนน่ะเขามีหลายร้อยต้นนะคะ มีหลายร้อยต้นมากเลย ถ้าต้นที่เขาไม่ ร่วมโครงการกับเราเนี่ย เราจะไม่รับซื้อของของเขานะคะ เพราะว่าของเขาจะขายพ่อค้าทั่วไปอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าเกรดพีเมียมเนี่ย ลูกค้าหรือพ่อค้าหรือผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะคะว่า ต้นที่เรา ตัดลูกมาให้คุณเนี่ย มันเป็นต้นที่ ผ่าน คิว ซี มาแล้วมั่นใจแล้วนะคะ ว่าการดูแลดีที่สุดนะคะ มอบสิ่งดีๆให้ลูกค้าที่ดีที่สุด ลูกค้าก็มั่นใจเราก็มั่นใจที่เราจะขายสินค้านะคะ ให้กับลูกค้า ทุกคนนะคะ ได้รับสิ่งที่เกรดดีได้รับของดีๆนะคะ ของอร่อยนะคะ ผลไม้อ่ะมันเป็นสิ่งที่ทานได้ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะทานผลไม้อะไรที่มัน ยืนยันรับประกันในความอร่อยให้สมกับราคาที่เราต้องจ่ายไปนะคะ แล้วก็ชาวสวนก็ได้สมกับราคาที่เขาดูแลที่เขาตั้งใจนะคะ ดูแลให้กับผู้บริโภคนะคะ ไอ้ตรงนี้แหละก็คือการรับประกันจากสวนอาดัมเอวา โดยยายนิวเนี่ยจะไปทุกสวนนะคะ ทุกสวนเช็คตลอดว่าสวนไหน ได้แล้วหรือยังคุณภาพสมควรที่จะตัดได้แล้วยังนะคะ เราถึงจะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเข้าสวนนะคะ